สวัสดีครับและขอต้อนรับเข้าสู่ Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดมอเตอร์โฮมแห่งอนาคต Bugatti Motorhome 2026 ที่ผสานความหรูหราความเร็วและความสะดวกสบายระดับซูเปอร์คาร์เข้าไว้ด้วยกัน Bugatti ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะและดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ ได้นำความเชี่ยวชาญนี้มาต่อยอดสู่โลกของมอเตอร์โฮมทำให้การเดินทางของคุณไม่ใช่แค่การขับรถ แต่เป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตบนถนนที่เหนือระดับ รูปลักษณ์ภายนอกของ Bugatti Motorhome 2026 โดดเด่นด้วยเส้นสายโฉบเฉี่ยวตามสไตล์อากาศพลศาสตร์ ตัวถังทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมเพื่อความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ด้านหน้าถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์แบบ Bugatti พร้อมกระจังหน้าเกือกม้าและไฟเลดดีไซน์ล้ำสมัยด้านข้างใช้เส้นสายที่ต่อเนื่องและกระจกบานใหญ่เพื่อเพิ่มทัศนวิสัย และระบบสีเคลือบพิเศษที่ป้องกันรอยขีดข่วนและรักษาความเงางามได้ยาวนาน หัวใจของมอเตอร์โฮมคันนี้คือเครื่องยนต์ไฮบริด W16 ที่มาพร้อมระบบไฟฟ้าสมรรถนะสูง ให้กำลังรวมกว่า 1,800 แรงม้า ทำความเร็วได้เกิน 250 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเหนือกว่ามอเตอร์โฮมทั่วไปหลายเท่า แต่ยังคงความนุ่มนวลและเงียบในโหมดขับขี่ประหยัดพลังงาน ช่วงล่างปรับอัจฉริยะช่วยให้การเข้าโค้งและการขับทางไกลมั่นคงสุดๆ พร้อมระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุหนังแท้เกรดพรีเมียมเสริมด้วยลายไม้และคาร์บอนไฟเบอร์ พื้นที่ด้านหน้ามีคอกพิทดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่และระบบควบคุมด้วยเสียงที่ตอบสนองรวดเร็ว เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบนวดและระบายอากาศ ห้องนั่งเล่นด้านหลังมีโซฟาขนาดใหญ่ โต๊ะรับประทานอาหารและระบบโฮมเธียเตอร์ 8K เสียงรอบทิศทาง ครัวใน Bugatti Motorhome 2026 ถูกออกแบบให้ครบครันเหมือนครัวในบ้านจริง มีเตาไฟฟ้าเตาอบไมโครเวฟตู้เย็นขนาดใหญ่และซิงค์น้ำสแตนเลสเงางามห้องนอนหลักมาพร้อมเตียงคิงไซส์ที่นุ่มสบายและไฟส่องสว่างแบบปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ รวมถึงตู้เสื้อผ้า built-in และระบบควบคุมอุณหภูมิแยกเฉพาะ ห้องน้ำภายในใช้วัสดุหินอ่อนแท้ ฝักบัว rain shower และระบบน้ำร้อนทันใจ ด้านเทคโนโลยี Bugatti Motorhome 2026 ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมความเร็วสูง AI ผู้ช่วยส่วนตัวระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 5 และแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาสำหรับชาร์จแบตเตอรี่เสริมเมื่อจอดพัก ระบบรักษาความปลอดภัยใช้กล้องรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว และการล็อกด้วยลายนิ้วมือ แม้จะเป็นมอเตอร์โฮมสมรรถนะสูงแต่ Bugatti ยังคงคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้โหมดไฟฟ้าล้วนในเมือง ลดการปล่อยมลพิษและใช้วัสดุรีไซเคิลในบางส่วนขององค์การผลิต ความลงตัวระหว่างพลังความหรูหราและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี้ทำให้ Bugatti Motorhome 2026 เป็นตัวเลือกในฝันสำหรับคนที่ต้องการเดินทางโดยไม่ยอมลดทอนคุณภาพชีวิต ราคาของ Bugatti Motorhome 2026 อาจจะสูงเกินเอื้อมสำหรับหลายคน แต่สำหรับผู้ที่มองหาสุดยอดประสบการณ์การเดินทางที่ผสมผสานความเร็วของซูเปอร์คาร์เข้ากับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่แล้ว คันนี้คือคำตอบที่ไม่มีใครเทียบได้ และด้วยความเป็น Bugatti คุณมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางคือการประกาศตัวตนอย่างมีสไตล์ นี่คือรีวิวจาก Ak AutoeXpert หากคุณชื่นชอบข้อมูลและการนำเสนอแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์และมอเตอร์โฮมสุดพิเศษจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป